ครั้งหนึ่งมีนกกระจาบผัวเมียคู่หนึ่งทำรังอยู่บนต้นไม้ ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็ให้กำเนิดลูกนกกระจาบหลายตัว หน้าที่การออกหาอาหารจึงกลายเป็นหน้าที่ของพ่อนก เพื่อนำอาหารกลับมาให้แม่นกป้อนลูกน้อย กระทั่งวันหนึ่งพ่อนกบินออกจากรังตั้งแต่เช้า เพื่อไปหาอาหารมาให้ลูกเมีย บินมายังบึงใหญ่มีดอกบัวผลิดอกหลายสายพันธุ์รวมกันไป กลิ่นหอมของดอกบัวอบอวลไปทั่วบริเวณทำให้พ่อนกเพลิดเพลินไปกับมัน จนลืมไปว่าถึงเวลาที่แสงแดดกำลังแผดกล้า ดอกบัวแต่ละดอกก็ค่อยๆหุบตัวเข้าทำให้พ่อนกที่กำลังเพลิดเพลินกับการกินเกสรก็ติดอยู่ในดอกบัวขนาดใหญ่ไม่สามารถบินออกไปไหนได้ แม้ว่าในใจจะเป็นห่วงลูกเมียแค่ไหนก็ตาม กระทั่งดวงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปนานแล้ว อากาศบริเวณโดยรอบก็เริ่มเย็นลงกลีบดอกบัวจึงค่อยๆผลิบานออกอีกครั้งเพื่อรับน้ำค้าง จึงเป็นโอกาสของพ่อนกกระจาบที่จะหนีออกมาได้พ่อนกรีบบินตรงกลับรังอย่างสุดกำลัง หากแต่พ่อนกก็ต้องแทบร่วงสู่พื้นดินเพราะหมดแรง เมื่อภาพข้างหน้านั้นเกิดไฟป่าขนาดใหญ่กำลังลุกลามไปทั่ว จากป่าที่เคยเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์กลับเต็มไปด้วยเปลวไฟและควันเขม่า และถึงแม้อาจจะต้องมอดไหม้ไปกับกองเพลิงขอเพียงได้เห็นว่าลูกเมียยังคงปลอดภัยดีพ่อนกก็พร้อมจะฝ่ากองเพลิงเข้าไป แต่อนิจจาโชคชะตามักจะเล่นตลกเมื่อฝ่าเข้ามาถึงรังที่ตนและลูกเมียเคยอยู่กลับพบเพียงต่อไม้ที่ไหม้เกรียมไปหมดแล้ว แต่อาจเพราะโชคยังเข้าข้างห่างออกไปไม่ไกลเท่าไรพ่อนกยังได้ยินเสียงสะอื้นไห้ของเมียรักมันจึงรีบบินไปหาเมียก็เจอกับแม่นกที่ร้องไห้ปานใจจะขาดพร้อมทั้งยังตัดพ้อต่อพ่อนกว่ามัวแต่หลงระเริงอยู่กับนางนกกระจาบนางอื่นทิ้งให้ลูกเมียต้องเผชิญกับไฟป่าตามลำพังจนไม่สามารถช่วยลูกได้แม้ว่าพ่อนกจะพยายามอธิบายแค่ไหนแม่นกก็ไม่ฟังสักนิดและด้วยความคับแค้นใจที่ต้องเสียลูกไป นางนกกระจาบจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าชาติหน้าขอให้นางได้เกิดเป็นหญิงและจะไม่พูดอะไรใดๆกับผู้ชายคนไหนเลย เมื่ออธิษฐานจบนางนกกระจาบก็กระโดดเข้ากองไฟทันทีไม่แม้แต่พ่อนกกระจาบจะได้ตั้งตัวเมื่อเห็นเมียรักตายไปต่อหน้าพ่อนกก็สุดแสนเศร้าจึงตั้งจิตอธิษฐานบ้างขอให้ได้ไปเกิดเป็นคู่ครองกับนางทุกชาติไปแม้นางจะไม่พูดกับชายใดเลยแต่ขอให้พูดกับตนจากนั้นพ่อนกกระจาบก็บินเข้ากองไฟตายตามแม่นกกระจาบไป และด้วยผลกรรมที่นกกระจาบคู่นี้ทำร่วมกันมาส่งผลให้พ่อนกเกิดมาเป็นพระสรรพสิทธิ์โอรสพระเจ้าวิชัยราชและนางอุบลเทวีผู้ครองเมืองดิลกนครพระสรรพสิทธิ์มีลักษณะงดงามและมีความเฉลียวฉลาดทั้งยังมีสติปัญญาเป็นเลิศจึงเป็นที่รักใคร่ของพระบิดามารดาและบุคคลทั่วไปยิ่งนักพระสรรพสิทธิ์มีพี่เลี้ยงอยู่คนหนึ่งอยู่ในวัยไล่เลี่ยกันซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพระสรรพสิทธิ์มากแม้ว่าจะมีฐานะต่ำกว่าก็ถือเป็นเพื่อนสนิทเที่ยวเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กพระสรรพสิทธิ์และพี่เลี้ยงเดินทางไปยังเมืองตักศิลานครเพื่อร่ำเรียนวิชากับพระฤาษีทั้งสองได้ร่ำเรียนและฝึกฝนวิชาต่างๆจนชำนาญในขั้นสุดท้ายพระฤาษีได้สอนวิชาถอดหัวใจให้ด้วยซึ่งผู้ที่สำเร็จวิชานี้แล้วจะสามารถถอดหัวใจตนเองไปใส่ในสิ่งของร่างคนหรือสัตว์ที่ตายไปแล้วก็ได้จะทำให้ร่างนั้นมีชีวิตเหมือนเจ้าของหัวใจเข้าไปสิงอยู่
อย่างน้อยๆ ก็เอ่ยเพียงสักคำให้พ่อเจ้าได้ชื่นใจบ้างเถิด
คงเป็นเวรกรรมของหม่อมฉันเองเพคะ หากได้ยินเสียงบุรุษแล้วจะคลื่นไส้และวิงเวียน ท่านแม่เข้าใจลูกด้วยเถิด
ในครั้งนั้นที่เมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตมีพระธิดาองค์หนึ่งนามว่านางสุวรรณเกสรมีสิริโฉมงดงามมากเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแต่นางจะพิเศษกว่าหญิงอื่นเพราะไม่ยอมพูดจากับชายใดเลยแม้แต่บิดาของตนเอง แม้ว่าผู้เป็นมารดาจะพยายามหว่านล้อมสักเท่าไรก็ไม่เป็นผล พระบิดาจึงสร้างปราสาทให้นางสุวรรณเกสรประทับต่างหากและข้าราชบริพารที่รับใช้ก็ล้วนแต่เป็นสตรี เมื่อสุวรรณเกสรถึงวัยที่ต้องออกเรือนมีคู่ครองแต่นางก็ยังไม่ยอมเอ่ยปากพูดกับชายใดสักคนทำให้พระบิดาเป็นทุกข์มากเกรงว่าพระธิดาจะไม่ได้อภิเษกสมรส พระเจ้าพรหมทัตจึงประกาศให้เจ้าชายจากเมืองต่างๆเข้ามาแสดงความสามารถหาวิธีชักชวนให้พระธิดายอมเอ่ยปากคุยด้วยหากเจ้าชายองค์ใดสามารถทำให้พระธิดาคุยด้วยได้พระเจ้าพรหมทัตก็จะจัดพิธีอภิเษกสมรสให้อย่างยิ่งใหญ่และจะยกเมืองให้ปกครอง ซึ่งก็มีเจ้าชายจากเมืองต่างๆมากมายได้ให้ความสนใจเจ้าชายแต่ละคนก็มีวิธีที่แตกต่างกันไปแต่ก็จนแล้วจนเล่านางสุวรรณเกสรก็ยังคงไม่ยอมปริปากคุยกับเจ้าชายองค์ใดทั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัตและพระมเหสีทุกข์ใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่รู้จะทำประการใดเหล่าบรรดาเสนาอำมาตย์ต่างก็ช่วยกันคิดหาวิธี
ขอเดชะ กระหม่อมพอจะนึกถึงบุรุษผู้หนึ่ง เขามีนามว่าเจ้าชายสรรพสิทธิ์ฝึกร่ำเรียนอยู่กับฤาษีที่เมืองตักศิลา เก่งกาจในวิชานัก กระหม่อมเห็นสมควรให้องค์ชายได้เข้ามาทดลองความสามารถพระเจ้าข้า
พระเจ้าพรหมทัตได้ยินเช่นนั้นก็มีความยินดีอย่างยิ่งจึงให้ทหารไปเชิญพระสรรพสิทธิ์มาเข้าเฝ้าโดยเร็ว จากนั้นพระสรรพสิทธิ์จึงทูลต่อพระเจ้าพรหมทัตว่า
เกล้ากระหม่อมขออยู่เพียงหน้าประตูห้องบรรทมของพระธิดาเท่านั้น หากพระธิดาพูดด้วยเมื่อใด ก็ขอให้พนักงานประโคมดนตรีขึ้น พร้อมกันเป็นสัญญาณพระเจ้าข้า
พระเจ้าพรหมทัตก็ตอบตกลงตามนั้นในยามแรกของคืนนั้นพระสรรพสิทธิ์สั่งให้พี่เลี้ยงถอดหัวใจไปใส่ไว้ที่ประตูห้องบรรทมโดยเอาร่างของพี่เลี้ยงนั้นไปซ่อนไว้ที่อื่นก่อนจากนั้นพระสรรพสิทธิ์ก็เข้าไปใกล้ๆประตูและพูดต่อบทสนทนากับหัวใจของพี่เลี้ยงที่อยู่ในประตูนั้นนางสุวรรณเกสรไม่รู้ความจริงก็รู้สึกแปลกใจมากที่เห็นบุรุษรูปงามผู้นี้สามารถคุยกับประตูได้และเกิดความสงสัยว่าพูดกับประตูได้เช่นไรจึงตั้งใจฟังเรื่องที่พระสรรพสิทธิ์คุยกับประตูโดยไม่รู้ตัว
เจ้าจงเล่าเรื่องต่างๆให้ข้าฟังได้หรือไม่ เรื่องอะไรก็ได้ หม่อมฉันเป็นเพียงประตูไม่เคยพบเห็นสิ่งใดมาก่อน ขอพระองค์เป็นฝ่ายเล่าให้หม่อมฉันฟังดีกว่า พระเจ้าค่ะ
พระสรรพสิทธิ์จึงเริ่มเล่าเรื่องว่าครั้งหนึ่งมีชายหนุ่ม4 คนเป็นเพื่อนกันคนหนึ่งมีความรู้ในเรื่องทำนายโชคชะตาและเหตุการณ์ต่างๆอีกคนเป็นนักแม่นธนูอีกคนเป็นนักประดาน้ำและคนสุดท้ายสามารถชุบชีวิตคนตายได้ วันหนึ่งชายทั้งสี่ได้เดินเที่ยวเล่นกันจนเหนื่อยหอบจึงพากันหยุดพักใต้ร่มไม้ริมแม่น้ำชายคนหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ชายคนที่เป็นหมอดูจึงจับยามสามตาและบอกว่าวันนี้จะมีพญานกคาบหญิงสาวผ่านมา ทันใดนั้นเองก็มีพญานกอินทรีคาบหญิงสาวผ่านมาจริงๆชายคนที่เป็นนักแม่นธนูจึงยิงนกตัวนั้นหญิงสาวจึงหล่นจากปากของนกอินทรีร่วงลงไปในน้ำชายนักประดาน้ำจึงลงไปหานางและอุ้มขึ้นจากน้ำแต่พบว่านางเสียชีวิตไปแล้วชายผู้เก่งกาจในเรื่องชุบชีวิตจึงร่ายเวทมนต์ก่อนจะชุบชีวิตหญิงสาวให้ฟื้น ชายหนุ่มทั้งสี่พอใจในตัวหญิงสาวต่างก็อยากได้นางมาเป็นภรรยาของตนเองและก็อ้างว่ามีส่วนในการช่วยชีวิตนางทั้งนั้นเถียงกันอยู่เช่นนี้พระสรรพสิทธิ์จึงเอ่ยถามประตูว่า
หากข้าให้ท่านตัดสิน ท่านจะให้ใครได้นางไปเป็นภรรยาหรือ ข้าเห็นว่านางควรเป็นภรรยาของชายที่เป็นหมอดู เพราะเขาเป็นคนแรกที่รู้ว่าจะมีหญิงสาวผ่านมา
ผิดแล้ว นางคนนั้นสมควรเป็นภรรยาของนักประดาน้ำต่างหากล่ะ เพราะชายผู้นั้นได้แตะต้องนางแต่เพียงผู้เดียวนะ
นางสุวรรณเกสรที่หลงกลพระสรรพสิทธิ์ก็เอ่ยค้านขึ้นด้วยความลืมตัวขณะนั้นเองพนักงานก็ประโคมดนตรีขึ้นพร้อมกัน ในยามที่สองพระสรรพสิทธิ์ย้ายหัวใจพี่เลี้ยงไปไว้ที่ชวลาในห้องบรรทมและพูดคุยถามปัญหากับชวลาอีกทำให้นางสุวรรณเกสรก็แปลกใจอีกหนว่าชวลาก็พูดได้จึงทรงตั้งใจฟังเรื่องราวที่พระสรรพสิทธิ์พูด เมื่อชวลาแกล้งตอบปัญหาผิดๆแบบที่ประตูตอบนางสุวรรณเกสรก็เผลอตัวคัดค้านขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเสียงประโคมดนตรีรอบที่สอง ในยามที่สามพระสรรพสิทธิ์ย้ายหัวใจพี่เลี้ยงไปไว้ที่ม่านทองในห้องบรรทมและเล่าเรื่องให้ม่านตอบอีกเช่นที่เคยทำและม่านทองก็แกล้งตอบคำถามผิดๆทำให้นางสุวรรณเกสรคัดค้านอีกครั้งพร้อมกับเสียงประโคมดนตรีครั้งที่สาม นั่นทำให้พระเจ้าพรหมทัตและพระมเหสีดีใจยิ่งนักที่พระราชธิดายอมคุยกับพระสรรพสิทธิ์แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นพระเจ้าพรหมทัตจึงจัดอภิเษกสมรสให้แก่พระสรรพสิทธิ์และพระราชธิดาของตนทั้งคู่จึงได้อยู่รวมกันฉันสามีภรรยาอย่างมีความสุข